Fanmade ริเวอรี่ตอนที่ 6 กับชื่อตอนที่ว่าการบุกเข้ามางานประชุมของมังกี้ดีดราก้อน สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักวันพีชเลยนะครับผมจะพูดย้ำเตือนทุกคลิปแล้วก็มีคนท้วงติงมาว่าเรื่องพลเรือเอกนะครับที่ผมอ่านว่าเรียวคุกเกียวนะครับก็คือจริงๆมันก็อ่านได้2แบบนั่นแหละแต่เป็นนั้นว่าทุกคนอยากให้ผมอ่านว่าเรียวคุกกิวมากกว่าใช่ไหมนับตั้งแต่คลิปนี้ไปนะครับถ้ามีพลเรือเอกปรากฏตัวขึ้นผมจะอ่านว่าเรียวคุกิวนะครับตามที่ทุกคนต้องการเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการอัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัดอะไรเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะครับก็ไม่สามารถแก้ได้จริงๆเนาะก็โอเคแล้วกันเนาะทุกคนสะดวกใจในการให้ผมอ่านว่าเรียวคุกิวผมก็จะอ่านเรียวคุกิวนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันก็เลื่อนไปใต้ description เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคนและอย่าลืมด้วยกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน 3,000 ไลค์เพื่อรับชมตอนหน้าเพื่อไม่เสียเวลางั้นเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยโดยเหตุการณ์นะครับก็ผ่านไป 1 วันและวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 4 ของงานประชุม reverie แล้วซึ่งดูเหมือนว่าวันที่ 4 นี้งานประชุมก็จะมีการเริ่มขึ้นและก็จะเริ่มการถกประเด็นนะครับในเรื่องสำคัญสำคัญในวันนี้ด้วยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่เหล่า5ผู้เฒ่านะครับที่พวกเขากำลังปรึกษากันอยู่วันนี้แล้วสินะที่จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่มีการย้ายถิ่นฐานของพวกเผ่ามนุษย์เงือกขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็มันก็คงเป็นไปตามที่เจ้าจอยบอยเนี่ยเคยให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องในอดีตแต่เผ่ามนุษย์เงือกก็เคยเป็นศัตรูของพวกเราและก็ดูเหมือนว่าท่านอิมท่านก็จะตกลงแล้วด้วยแต่ว่าท่านไม่ต้องการให้อาวุธสำคัญอย่างโพไซดอนขึ้นมาอยู่บนนี้แต่ดูเหมือนว่าผู้เฒ่าคนหนึ่งนะครับดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจฉันไม่รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าหลังจากนี้ไปพวกมนุษย์เงือกทั้งหลายจะต้องสูญสลายไปจากโลกใบนี้แต่ทันใดนั้นเองนะครับดูเหมือนว่าทหารยามเขาจะวิ่งมานะครับด้วยความเดือดร้อนและดูเหมือนว่าเขาจะร้อนรนมากๆยกโทษให้ผมด้วยครับมีเรื่องเร่งด่วนกำลังจะมารายงานครับทันใดนั้นเองนะครับดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้วเมื่อเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นนะครับณห้องที่ใช้การประชุมนะครับของเหล่า5ผู้เฒ่าโดยเป็นการปรากฏตัวขึ้นของเหล่าคณะปฏิวัติโดยจะมีซาโบเป็นแกนนำแล้วก็จะมีทั้งคาราสึมอลลี่แล้วก็ลินเบิร์กมาช่วยด้วยพวกเรามาถึงที่นี่แล้วพวกเราก็คือเหล่าคณะปฏิวัติเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ห้องประชุมนะครับของเหล่าผู้นำประเทศต่างๆยามยามอยู่ไหนมันจะฆ่าฉันแล้วมาช่วยฉันเร็วดูเหมือนว่านะครับเหล่าผู้นำประเทศทั้งหลายนะครับพวกเขาจะตกใจและแทบไม่เชื่อเลยแหละครับว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเขาจะมาถึงที่นี่ได้โดยเป็นการปรากฏตัวขึ้นของมังกี้ดีดราก้อนหัวหน้าคณะปฏิวัติโดยดราก้อนนะครับทำการพูดนะครับกับเหล่าผู้นำประเทศต่างๆได้โปรดใจเย็นกันก่อนเรามาพูดคุยกันง่ายๆกันดีกว่ามั้งแต่ดูเหมือนว่าเหล่าผู้นำประเทศต่างๆนะครับพวกเขากลับจะไม่พอใจมากกว่า ทำไมพวกเราจะต้องเชื่อฟังนายด้วยฮะแต่ดูเหมือนว่ามีผู้นำประเทศอีกหนึ่งคนนะครับเขาจะทำการขัดแย้งขึ้นมาไหนๆแล้วใจความหลักของการประชุมครั้งนี้คือการฟังข้อถกเถียงกันและนายล่ะมีหัวข้ออะไรหรือเปล่าดราก้อนที่นายจะมาพูดวันนี้นายพูดมาเร็วๆเลยเถอะเมื่อหัวหน้าคณะประเทศอื่นๆนะครับได้ฟังแบบนั้นนะครับดูเหมือนว่าพวกเขานะครับจะไม่พอใจนะครับแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้บ้ามากๆในการที่จะเชื่อฟังเหล่าคณะปฏิวัติทางด้านดราก้อนเมื่อเขาได้รับโอกาสแล้วเขาจึงทำการขอบคุณและทำการพูดต่อพวกคุณมั่นใจได้เลยว่าเจตนาของเราจะไม่เป็นอันตรายต่อคุณและก็ประเทศของคุณอย่างแน่นอนทางด้านรัฐบาลอาจจะแสดงว่าพวกเราเนี่ยเป็นเหมือนกับพวกผู้ก่อการร้ายแต่จริงๆแล้วพวกเรามีวัตถุประสงค์อย่างอื่นที่เหนือไปกว่านั้นโดยเป้าหมายของเราคือการล้มล้างพวกเผ่ามังกรฟ้าทางด้านหนึ่งในผู้นำประเทศคนหนึ่งนะครับจึงทำการพูดออกมานายจะบ้าหรือไงมันไม่เหมือนกับการที่พวกนายเนี่ยจะทำลายพวกกองทัพเรือนะไม่ใช่ทั้งหมดนั้นหรอกแต่ว่าพวกเราต้องการจะยึดอำนาจของเผ่ามังกรฟ้าให้เจ้าพวกนั้นเนี่ยไม่ได้มีอำนาจเหมือนที่เคยทำมาก่อนหน้านี้พวกเราต้องการรัฐบาลใหม่ที่มีประชาชนที่มีสิทธิเสรีภาพและเสรีไม่ใช่รัฐบาลโลกที่มันเฮงซวยที่ไปพึ่งแต่พวกเผ่ามังกรฟ้าพวกคุณคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกเลยหรือไงกับการประชุมครั้งนี้ในเมื่อเหล่าห้าผู้เฒ่าเขาก็มีสิ่งที่เขาเนี่ยเลือกและตัดสินใจอยู่แล้วโดยพวกคุณเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดของเจ้าพวกนั้นเท่านั้นและเจ้าพวกนั้นเนี่ยมันไม่เคยนึกถึงพวกคุณหรอกพวกนั้นเนี่ยเกิดมาพร้อมกับอำนาจและผูกขาดเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและเจ้าพวกนั้นเนี่ยมันก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทรัพยากรไปกับพวกมันมันใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องไร้สาระทั้งที่มันไม่เคยมองประชาชนเลยว่าเป็นยังไงและเจ้าพวกนั้นก็ผลักดันให้แต่ละอาณาจักรเนี่ยก็อยู่ในความยากจนแล้งแค้นเพราะว่ามันง่ายแก่การควบคุมมันก็ใช่อีกนั่นแหละพวกคุณทำปิดตาข้างหนึ่งเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่ได้กระทบอะไรกับพวกคุณที่เป็นราชานี่หว่าแต่มันกระทบกับคนทั้งหลายที่พวกเขาเนี่ยถูกจับไปเป็นทาสกันอย่างมากมายมีผู้คนนับล้านและก็ครอบครัวทั้งหลายพวกเขาต่างจะต้องแตกแยกออกจากกันคุณลองคิดดูดีๆทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนี้เพียงเพื่อคนไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นแต่ความสูญเสียเนี่ยมันนับล้านไปหมดเลยแต่แล้วนะครับผู้นำประเทศอื่นนะครับจึงทำการโต้แย้งกลับมาแต่ว่าความจริงแล้วยุคสมัยของโจรสลัดมันก็เป็นภัยคุกคามเหมือนกันนั่นแหละทางด้านดราก้อนจึงทำการอธิบายนะครับกับสิ่งที่เขาต้องการพูดต่อการเพิ่มขึ้นของโจรสลัดนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่มากเพียงพอกับการที่เจ้าเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยทำไว้กับโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นโดฟามิงโกบิ๊กมัมหนวดขาวหรือแม้กระทั่งโรเจอร์พวกเขาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออำนาจของเขาเองและทันใดนั้นเองวาโปลูที่มาประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับเขาก็โวยวายออกมาแล้วใครจะไปสนใจกันล่ะมันไม่ใช่ปัญหาของพวกเราสักหน่อยทางด้านดราก้อนนะครับดูเหมือนว่าเขาจะฉุนนะครับกับความคิดเห็นของวาโปลูถึงขนาดนี้แล้วนายยังจะสนใจกับประโยชน์ส่วนตัวของนายอีกเหรออีกทั้งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะช่วยให้นายไม่ต้องตกไปอยู่ในเบี้ยล่างของเหล่าเผ่ามังกรฟ้าอีกไงเล่าแต่ยังไงก็ตามที่ฉันหวังว่ามันจะเป็นความกังวลของเราเพียงเท่านี้ล่ะเพราะจริงๆแล้วมันมีความน่ากังวลมากกว่านี้อีก เมื่อเราลองไปสืบดูเมื่อหลายปีที่แล้ว พวกเขาได้แอบซื้อและสะสมอาวุธมากมายจากตลาดมืดมาอย่างเยอะแยะเลย เนื่องจากว่าพวกเขารู้ดีว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเสื่อมอำนาจทางการเมืองในช่วงเวลาไม่นานนี้ ทั้งหมดนี้มันสามารถหมายถึงได้อย่างเดียวก็คือ พวกเขาต้องการทำสงครามกับคนทั้งโลก ทันใดนั้นเองนะครับราชินีมาโรรอนนะครับที่อยู่ในงานประชุมครั้งนี้ดูเหมือนว่าเธอจะเห็นด้วยกับดราก้อน พวกเราก็เหมือนกัน พวกเราไม่อนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพวกเราเด็ดขาด ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับในงานประชุมจะมีเสียงแตกออกเป็น2ฝ่ายแล้วนะครับ เพราะว่าบางส่วนก็ไม่อยากจะเชื่อเลยแหละครับว่าพวกเขานะครับจะไปเข้าร่วมกับคนอย่างคณะปฏิวัติอย่างดราก้อน แต่ก็มีคนนึงเสริมมาแหละครับว่าหากที่ดราก้อนพูดถูกต้องแล้วก็พวกเขาที่เป็นราชาจะต้องกลับกลายเป็นทาสอย่างแน่นอน แต่ก็มีคนนึงนะครับพูดขัดแย้งขึ้นมา คุณจะบ้าไปแล้วหรอ ใครมันจะอยากให้มีสงครามเกิดขึ้นในโลกใบนี้ มีแต่คนต้องการความสงบและความสมดุลของโลกเท่านั้นแหละ อย่ามาพูดบ้าๆไปหน่อยเลย แต่แล้วนะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดแย้งออกมา คุณคิดแบบนั้นจริงๆหรอ คุณก็น่าจะเห็นดีว่าห้าผู้เฒ่าพวกนั้นเนี่ยชอบพูดว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจอยู่ในมือเสมอเลย คุณคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะเชื่อฟังอะไรเราหรือไง ทางด้านสเตลลี่นะครับที่อยู่ในงานประชุมครั้งนี้ด้วยเขาก็โวยวายในทันที เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดมีสงครามแล้วล่ะก็เท่ากับว่าพวกเขาจะฆ่าฉันใช่ไหม นั่นเท่ากับว่ามันเป็นความฝันของโอโตฮิเมะเลยนี่ ก็ได้ฉันตกลง ฉันจะพร้อมจะเปลี่ยนระบอบนี้ไปกับพวกนาย แต่ก็ดูเหมือนว่ากษัตริย์ของอีกประเทศหนึ่งนะครับเขาจะไม่ค่อยมั่นใจนะครับในตัวของดราก้อนสักเท่าไหร่ ว่าแต่ว่าพวกเราในที่นี้มีใครเชื่อเรื่องพวกนี้บ้างล่ะ และก็มีกษัตริย์อีกประเทศหนึ่งนะครับได้เสนอความคิดเห็น ฉันต้องยอมรับจริงๆ ฉันอยากกำจัดเรื่องการมีทาสของโลกใบนี้ให้มันหมดไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถทำได้เพราะไม่มีใครมีอำนาจมากเพียงพอในการไปล้มเจ้าพวกนั้นทางด้านดราก้อนเขาจึงทำการให้ความมั่นใจนะครับกับคนที่มาประชุมครั้งนี้ พวกเราคณะปฏิวัติสามารถทำได้ พวกเรามีทั้งกำลังคนและมีความสามารถมากเพียงพอในการที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้ แต่ว่าฉันมาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อต้องการจะมาขออะไรง่าย ๆ แบบนี้กับพวกคุณหรอก เพราะตอนนี้มันสายเกินไปแล้วที่จะหยุดยั้งกระแสความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เพราะความสมดุลของพลังทั้งหมดจะถูกทำลายในไม่ช้านี้ ผมแค่จะบอกพวกคุณให้พวกคุณเนี่ยคอยระวังและดูแลในสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่ดูเหมือนว่านะครับบางคนจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับดราก้อนนะครับ โดยเขาก็คิดว่าหรือว่าดราก้อนเนี่ยต้องการใช้งาน หรือว่าต้องการอะไรประโยชน์นะครับกับพวกเขาหรือเปล่านะครับเลยมาพูดจูงใจอะไรแบบนี้ โดยพวกเขากลัวนะครับว่าดราก้อนเนี่ยจะหลอกใช้พวกเขานะครับโดยการใช้อำนาจของพวกเขานี่แหละในการไปหลอกใช้ แต่แล้วดราก้อนนะครับเขาก็ได้ตอบกลับไปในทันที ผมไม่หลอกใช้พวกคุณหรอกเพราะก่อนหน้านี้ผมก็เคยเป็นหนึ่งในเผ่ามังกรฟ้าด้วย โดยดราก้อนเขาได้เปิดเผยแหละครับว่าแม่ของเขาก็คือคนของเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่ามันหมายความว่าการ์ปที่เป็นทหารเรือได้ไปพบรักนะครับกับคนของเผ่ามังกรฟ้าอย่างแม่ของเขา และก็ดูเหมือนว่าแม่ของดราก้อนก็จะเลี้ยงดูลูกมาอย่างดีเลย โดยการที่ว่าเธอนะครับก็ไม่ทำแบบว่าให้ดราก้อนนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเผ่ามังกรฟ้า คือเลี้ยงดูเหมือนลูกคนปกติทั่วไป ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าซีรีส์นี้นะครับก็ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวทุกคนนะครับถ้าใครยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันก็ย้อนไปได้เลยนะครับตอนต้นคลิปก็ได้ผมบอกแล้วนะครับหรือว่าเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลย ผมได้แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันคุณจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันแบบนี้ และผมต้องขอย้ำเตือนนะครับรอบที่ 128 ล้านครั้งไม่รู้ถึงหรือเปล่านะว่าอันนี้นะครับเป็น fanmade ไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องเอาไปรวมนะครับกับจักรวาลหลักเลย อันนี้ผมพูดตั้งแต่หัวคลิปถึงท้ายคลิปนะครับเรียกได้ว่านะครับผมเชื่อว่าพูดแบบนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละครับว่ามันไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลักเลยแม้แต่น้อยนิดโอเคละกันนะใครไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆในการกด Subscribe และสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ